เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่
ตอนนี้นะครับถึงแล้วขาหมูหินดาดจังหวัดนครราชสีมาอยู่ที่อำเภอหินดาด อันนี้อร่อยเลยนะครับ เป็นขาหมูเข้าไปกินกันไป
เอาแกงจืดนี่เหรอ
เอาสองอย่างก่อนค่ะ
เพียบโอ้โห เหมือนอาหารภัตตาคาร ภัตตาคารดีๆเลยนะเนี่ย
เอานั่งรายการฝนพากิน
รายการฝนพากินนะคะ อันนี้คือชุดนอนของเจ้นะคะ
แล้วค่ะ
ว้าว โห เอาโถหนึ่ง
TikTok อีกแล้ว เจ๊ฝน TikTok พลัง
พริกกับเพชรแล้วเนอกพริกขี้หนูเนี่ย
ราดเลยได้ไหม
อันนี้ในรายการมาวิน เออ เคยบึงบอก
นี่นะครับ นี่เราใส่ ตามทีหลังข้าวด้วย สุดยอดมีความสุข
อิ่มเลยอะ
บอกตรงว่า หมาไม่แดก เพราะคนแดกหมด ไม่สวยเลย
เผ็ด
ฟิน ฟินกับง่วงเลยคล้ายๆกัน
เออ ทำไมใช้ช้อน
มันเป็นใช้ช้อนนะเนี่ย
คัดก่อน อ๋อยังไม่ได้คัดเหรอ